เราฟันอย่างนี้สองทีแล้วก็หมุนไม้ แล้วก็หมุนไม้ เนี่ยแล้วก็หมุนไม้นะครับ เนี่ยแป๊บเดียวขาดแล้วนะครับ มา เรา จัดการกับไม้มะกรูดมาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าคมมันติดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับบอกไว้ก่อนนะครับถ้าคมมันติดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับเหล็ก Chipper Steel ถ้าให้ผมเดานะไม่มีติดนะครับ มา test ดู นี่ครับ เอาตั้งแต่โคนมาจนถึงปลายมีดเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆน้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับวันนี้น้าตี๋จะมา test มีดเหล็ก Chipper Steel ครับเป็นงานตีร้อนนะครับเป็นงานตีร้อน สวยงามมากครับเป็นมีดเดินป่าสไตล์ของน้าตี๋เลยนะครับ เหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กที่มีความ แข็งเหนียวและที่สำคัญต้านสนิมนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คกับไม้มะกรูดครับ นี่เช็คกับไม้มะกรูด ไม้มะกรูดนี่มัน ก็ เขาเรียกว่าหมาดๆเกือบจะแห้งครับเกือบจะแห้ง มันจะมีความแข็งความเหนียวนะครับ ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับมีดเล่มไหนถ้าผ่านไม้มะกรูดไปได้ก็ยกนิ้วให้แบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเช็คกับไม้มะกรูดกันนะครับ ก่อนอื่นเรามา test คมกันก่อนนะครับ มา แล้วเรามาซัดกับไม้มะกรูดกันดีกว่าครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อ่ะ โอ้ มาดูนะครับ ว่าคมของเหล็ก Chipper Steel นี่จะเอาอยู่ไหมครับ โอ้ เข้าลึกมากครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆลึกมากคือคมหวานนะครับ คมหวาน วิธีฟันไม้ก็ค่อยๆหมุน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 ไปจนรอบนะครับ เนี่ยแล้วเวลามันติดอย่างนี้นะครับเวลามันติดอย่างนี้อย่างงัดนะครับงัดซ้ายงัดขวาเนี่ยเหล็กมันจะหักนะครับ เหล็กมันจะหักได้พยายามให้ยกขึ้นตรงๆนะครับหรือว่ากดลงก็ได้ครับกดลงแบบนี้หรือยกขึ้นแบบนี้นะครับตรงๆนะครับเพื่อเป็นการ save มีดของเพื่อนๆนะครับนี่คือเทคนิคการฟันไม้คร่าวๆนะครับ เนี่ย เราฟันอย่างนี้สองทีแล้วก็หมุนไม้ แล้วก็หมุนไม้ เนี่ยแล้วก็หมุนไม้นะครับ เนี่ยแป๊บเดียวขาดแล้วนะครับ บางคนกลัวนะครับว่าด้ามกลั่นเสียบนะครับใช้ไปนานๆเนี่ยตรงกลั่นกับตรงด้ามมันจะคลอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อย่างแน่นบอกไว้ก่อนเลยนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ด้ามจะแตกเนี่ยมีน้อยมากๆครับมีน้อยจริงๆครับถ้าเทียบกับด้ามประกบนะครับด้ามประกบเนี่ย ต่อให้เข้าด้ามดีแค่ไหนย้ำหมุดดีแค่ไหนนะครับใช้งานไปในระยะหนึ่งนะครับด้ามมันจะแตกนะพอมันบางเล่มไม่แตกนะครับแต่มันจะอ้าออกหมุดมันจะถอดนะครับ เป็นแบบนี้ทุกเล่มทุกช่างครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนน้อยนะครับ ที่จะไม่เกิดแต่ส่วนมากเป็นหมดทุกเล่มจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองครับ มา เรา จัดการกับไม้มะกรูดมาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าคมมันติดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับบอกไว้ก่อนนะครับถ้าคมมันติดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่สำหรับเหล็ก Chipper Steel ถ้าให้ผมเดานะไม่มีติดนะครับ มา test ดู นี่ครับ เอาตั้งแต่โคนมาจนถึงปลายมีดเลยนะครับ เห็นไหมครับ โคนมาจนถึงปลาย นี่ครับโคนมาจนถึงปลายมีด เสียงนี่มันไม่มีเสียงกระดาษเลยมันจะเสียงแบบหวานมากเลย นี่ครับ สวยงามมากครับ เซตนี้พร้อมซองคายเด็กครับราคาแค่ 3,000 บาทเท่านั้นเองครับ 3,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเองครับมีอยู่ 3 เล่ม มีอยู่ 3 เล่มเดี๋ยวเราไปดูกันว่า 3 เล่มที่เหลืออยู่เนี่ย มีแบบไหนบ้าง นี่เลยครับ 3 เล่มที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ เล่มกลางเป็นเล่มที่เราใช้รีวิวเมื่อกี้ครับผมยังไม่ได้เก็บงานนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเอาเนี่ยผมจะเก็บงาน ให้แบบว่าเนียนเหมือนกันเล่มนี้นะครับมันไม่มีอะไรมากครับ ริ้วรอยแทบไม่มีนะครับเหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กที่มีความลื่นนะครับแล้วก็ริ้วรอยเกาะยาก มาดูเล่มนี้ครับออกมาสไตล์เป็นมีดแคมเล็กๆยาวๆสวยงามมากครับนี่ ราคาเท่ากันแล้วครับ 3,000 บาทความยาวอยู่ที่10 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้วสันหนา 5.5 มิล เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันเนี่ย เหล็ก Chipper Steel เหมือนกันครับด้ามจับไม้มะค่าเป็นไม้บ้านเก่านะครับไม่มียืดไม่มีหด 100% นะครับอายุไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีแล้วมั้งครับไม้พวกนี้ครับ ย้ำหมุดให้1จุด safeguard ทองเหลือง คมหวานๆเหมือนกัน นี่ถ้าใส่ซองคายเด็กก็จะสวยประมาณนี้เนี่ยสวยงามมากครับ ส่วนเล่มนี้เป็นเล่มที่เรารีวิวเมื่อกี้ดูครับเห็นไหมครับ ไม่มีคราบอะไรเลย ความยาวอยู่ 9.2 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล แม่สวยงามมากๆครับ ด้ามจับไม้มะค่าเหมือนกัน มาดูครับใส่ซองใส่มีดเสร็จ สวยประมาณนี้เลยครับสวยมากครับ เล่มที่ 3 ความยาวอยู่ 8.9 นิ้วกำลังดี ความกว้างอยู่ 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิล ทุกเล่มเป็นงาน ชุบคมแข็งหลังอ่อนนะครับ ด้ามจับไม้มะค่า สวยงามมากครับ เอามีอยู่ 3 เล่มนะครับราคาเท่ากันเล่มละ 3,000 บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ โอ้ เข้าลึกมากครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆลึกมากคืออมหวานนะครับ อมหวาน